ข้อมูล Xiaomi สิบห้า รุ่น Global ทั้ง RAM ความจุและตัวเลือกสี ถึงแม้ว่า Xiaomi ประเทศจีนจะเตรียมเปิดตัว Xiaomi สิบห้า Ultra ในช่วงปลายเดือนนี้ แต่ทางฝั่ง Global ก็รอเปิดตัวรุ่นธรรมดา อย่าง Xiaomi สิบห้า เหมือนกันนะครับ ซึ่งน่าจะจัดงานเปิดตัวในงาน เอ็ม ดับเบิลยู ซี ในช่วงต้นเดือนมีนาคมนี้ ล่าสุดก็ได้มีความจุและตัวเลือกสีเผยออกมาให้เห็นกันแล้วครับ โดยทางเว็บไซต์ xpertpick ระบุว่า Xiaomi สิบห้า รุ่น Global จะมี สอง ความจุคือรุ่น RAM สิบสอง กิก ROM สองร้อยห้าสิบหก กิก และ RAM สิบสอง กิก ROM ห้าร้อยสิบสอง กิก ส่วนสีของตัวเครื่องก็จะมีทั้งหมด สาม สีคือ สีเขียว สีดำ และสีขาว ขณะที่สเปคต่างๆ ก็น่าจะเหมือนกันทั้งหมดกับรุ่นในจีนครับ เว้นแต่เพียงแค่ราคา น่าจะสูงกว่าในจีนครับ ส่วนสเปคคร่าวๆของ Xiaomi สิบห้า จะมีหน้าจอ แอล ที พี โอ โอ แอล อี ดี ขนาด หกจุดสามหก นิ้ว ความละเอียด สองพันหกร้อยเจ็ดสิบ คูณ หนึ่งพันสองร้อย พิกเซล รองรับค่า refresh หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ มีความสว่างสูงสุด สามพันสองร้อย nit ใช้ชิป Snapdragon แปด Elite ให้กล้องหลัง สาม ตัว ที่มีเลนส์หลักความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล พร้อมระบบกันสั่นแบบ โอ ไอ เอส เลนส์ ultra wide ความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล เลนส์ telephoto สาม เท่า ความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล พร้อมระบบกันสั่นแบบ โอ ไอ เอส ส่วนกล้องหน้าความละเอียด สามสิบสอง ล้านพิกเซล ให้แบตเตอรี่มาที่ ห้าพันสี่ร้อย มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็ว เก้าสิบ วัตต์ และชาร์จไร้สาย ห้าสิบ วัตต์ครับ